เมื่อพี่สาวทั้ง ห้า คนห่วงน้องชายจนเกินไป ผู้หญิงคนไหนเข้ามาใกล้เท่ากับตาย How to Train Our Dragon ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมมีโปรโมชั่นมาแนะนำ YouTube Premium เพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน เมื่อสมัครแล้ว ทุกคนก็สามารถฟังสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่นและยังทำจอเล็กปิดหน้าจอได้ด้วย และยังสามารถฟังเพลงในแอปได้อีก นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นชวนเพื่อนเพื่อรับแต้มดูฟรีแบบคุ้มๆไปเลย ไม่ต้องจ่ายแพงอีกต่อไป สามารถใช้อีเมลของเราเองได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจสามารถเพิ่มเพื่อนหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อสมัครได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ เด็กหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าแจ็ค สมัยเด็ก แจ็คเคยแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเก็บค่าขนมทั้งเดือนเพื่อพาเธอไปดูหนัง แจ็คยื่นทะเบียนสมรสพร้อมกับตั๋วหนังให้เธอคนนั้น เธอเซ็นทะเบียนสมรสพร้อมกับรับตั๋วหนังมา แต่ความจริงแล้วเธอก็แค่อยากได้ตั๋วหนัง จากนั้นเธอก็ขึ้นรถจักรยานไปกับผู้ชายอีกคนแทน เหตุการณ์นั้นทำให้แจ็คเสียใจแบบสุดๆ พี่สาวทั้งห้าคนของแจ็คผ่านมาเห็นพอดี พวกเธอรู้สึกโกรธมากที่เด็กผู้หญิงคนนั้นมาทำให้น้องชายสุดที่รักของเธอต้องร้องไห้ พี่สาวทั้งห้าคนจึงสัญญากัน ว่าจะไม่ยอมให้ผู้หญิงคนไหนมาทำให้แจ็คต้องเสียใจอีก สิบห้า ปีต่อมาแจ็คโตขึ้นมาเป็นหนุ่มหล่อ แต่กลับไม่มีผู้หญิงคนไหนเลยที่กล้าเข้ามาใกล้เขา พี่สาวทั้งห้าคนรักษาสัญญานั้น พวกเธอไม่ยอมแม้กระทั่งจะให้ผู้หญิงสักคนเข้ามาใกล้แจ็ค พี่สาวคนเล็กมีชื่อว่าลิลลี่ เธออยู่ห้องเดียวกันกับแจ็ค ลิลลี่ทำหน้าที่ดูแลและปกป้องแจ็คจากระยะไกล พี่สาวคนที่สองไวโอเลต เธอเป็นนักกีฬายิงธนูที่เก่งที่สุดในโรงเรียน ไวโอเลตจะคอยสอดส่องดูแลแจ็คอยู่ที่ไกลๆ จะไม่มีผู้หญิงคนไหนเข้ามาใกล้แจ็คในรัศมี ห้า เมตรได้ พี่สาวคนที่สามมีชื่อว่าเฮเวน เธอเป็นโปรแกรมเมอร์ระดับเทพ เฮเวนใช้ทักษะคอมพิวเตอร์ของเธอเจาะเข้าระบบกล้องวงจรปิดของโรงเรียนเพื่อดูแลความปลอดภัยของแจ็ค พี่สาวคนที่สี่มีชื่อว่าเมโลดี้ เธอทำงานเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนของแจ็ค นักเรียนหญิงคนไหนที่พยายามจะเข้าใกล้เขาจะถูกเธอทำโทษ และพี่สาวคนสุดท้ายซาร่า แจ็คไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอทำอะไร แต่แม้กระทั่งพี่ทั้งสี่คนยังกลัวซาร่า พ่อแม่หย่าและทิ้งพวกเธอไปตั้งแต่เด็ก พวกเธอจึงรักและคอยดูแลกันและกันมาตลอดตั้งแต่นั้น วันหนึ่ง ระหว่างช่วงพักเที่ยง แจ็คกำลังหาทางหนีเหล่าพี่สาว เพื่อนเลยเสนอให้เขาลองใช้ชุดพรางตัว ทั้งสองมาลองทดสอบกัน แต่พวกเขาก็เผลอมาอยู่ในห้องเปลี่ยนชุดผู้หญิงซะงั้น พวกผู้หญิงจบคาบพละและเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าพอดี เพื่อนหนีไปได้ทัน แจ็คเลยต้องมาซ่อนในล็อกเกอร์เพราะหนีไม่ทันแล้ว เลือดกำเดาของแจ็คไหลแทบจะหมดตัวระหว่างเห็นสาวๆกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า มีเลือดไหลออกมาจากตู้ล็อกเกอร์ ทุกคนนึกว่าเป็นผีจากตำนานของโรงเรียน แต่แล้วเด็กสาวที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ก็เข้ามาพอดี เธอมีชื่อว่าเมง เมงเข้าไปเปิดล็อกเกอร์นั้น เธอได้เจอกับแจ็คที่ขดตัวแอบอยู่ เมงรู้ทันทีว่าเขาไปแอบในนั้นเพียงเพราะแค่กลัวเกินกว่าจะออกมา เมงเลยช่วยพาเขาออกไปจากที่นั่น แจ็คถึงกับโล่งใจที่ตัวเองรอดมาได้ เขากลับมาที่บ้านและพยายามทำตัวเป็นปกติ แต่แล้วเมโลดี้ก็พูดถึงเรื่องแจ็คที่ถูกเจอในห้องเปลี่ยนชุดผู้หญิงขึ้นมา สีหน้าของพี่ใหญ่ซาร่าเป็นไปในทันที แจ็คถูกลากไปแขวนเพื่อให้สารภาพ แต่รอบนี้ไม่ว่าจะทำยังไงแจ็คก็ไม่ยอมบอก เขาตัดสินใจพูดออกไปว่าเขาอยากมีแฟน ซาร่าที่ได้ยินก็เลยบอก ถ้าอยากมีแฟน เขาก็ต้องหาผู้หญิงที่ทำให้พี่ทั้งห้าคนยอมรับ ถึงตอนนั้นพวกเธอถึงจะอนุญาตให้เขามีแฟนได้ แจ็ครีบเขียนป้ายประกาศหาแฟนในตอนเช้า เพื่อนที่เห็นก็รีบเข้ามาบอก เขาคิดว่าเมงที่เป็นเด็กใหม่น่าจะเป็นคนที่ใช่ เธอทั้งสดใส มีพลัง แถมยังชอบช่วยเหลือคนอื่นอีก เธอน่าจะทำให้พี่ๆทั้งห้าคนยอมรับได้ไม่ยาก แจ็คเห็นด้วย แต่โดยความที่เขาไม่เคยคุยกับผู้หญิง เขาเลยไม่รู้ว่าจะจีบเธอยังไง เพื่อนของเขาอาสาที่จะช่วย เขาเข้าไปคุยกับเมง และเล่าเรื่องพี่สาวทั้งห้าคนของแจ็คให้เธอฟัง เมงรู้สึกสงสารและอาสาที่จะช่วย แต่ว่าตอนนั้นเอง คนก็ตะโกนว่ามีหมีหลุดมา แจ็ครีบเข้ามาช่วยเมงที่กำลังยืนนิ่งอยู่ แต่ว่าความจริงแล้วหมีนั่นก็เป็นแค่ของเล่น แจ็ครีบวิ่งกันไปจนล้มตกบันได เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งที่โรงพยาบาล เมงคอยเฝ้าเขาอยู่ตลอด เธอบอกว่าเธอจะช่วยเขาเอง ทั้งสองได้คุยได้เริ่มรู้สึกดีต่อกัน ทันใดนั้นเอง พี่สาวสองคนก็โผล่มา พวกเธอแทบช็อกไปเลยเมื่อได้เห็นแผลตามตัวของแจ็ค ตอนนั้นเองเมงก็แนะนำตัวกับเหล่าพี่สาว เธอบอกว่าเธอคือแฟนของแจ็ค พี่สาวสองคนถึงกับช็อกไปเลย พอกลับมาถึงบ้าน พวกพี่สาวก็ถามว่านั่นคือแฟนของเขาจริงหรือเปล่า ตอนแรกแจ็คก็ไม่ยอมบอก แต่เมื่อได้เผชิญหน้ากับพี่ใหญ่ซาร่า แจ็คก็เลยต้องยอมบอกเรื่องของเมง แจ็คถูกลากไปแขวนเพื่อให้สารภาพความจริง พวกพี่สาวไม่เชื่อว่าเขาจะหาแฟนได้ไวขนาดนี้ แจ็คบอกว่ามันคือรักแรกพบไม่เคยได้ยินบ้างหรือไง พี่สาวทั้งห้าคนไม่เชื่อ พวกเธอบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็มาดูกันว่าเมงจะผ่านบททดสอบของพี่สาวทั้งห้าได้ไหม นี่ตอนเช้าแจ็คกับเมงมาถึงโรงเรียนพร้อมกัน ไวโอเลตยิงธนูใส่เมงเพื่อทดสอบความว่องไว แต่แจ็คก็เข้ามารับลูกธนูนั้นแทนได้ทันซะก่อน เมงถึงกับต้องช่วยดึงลูกธนูนั้นออกจากหัวของแจ็ค แผนของพี่สาวไม่ได้จบเพียงแค่นี้ ลิลลี่แบล็กเมลผู้ชายหล่อๆให้ไปสารภาพรักกับเมงเพื่อทดสอบ เธอคิดว่าเมงคงทิ้งแจ็คไปหาคนหล่อๆพวกนั้น แต่มันก็ไม่ได้ผล แจ็ครีบมาช่วยเมงออกไป ไวโอเลตไม่ยอมแพ้ เธอยิงธนูใส่เมงอีกครั้ง แต่ว่าจู่ๆมันก็มีระเบิดอันนึงถูกโยนมาขวาง เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น แจ็คเอาตัวเองมากันเมงเอาไว้ นั่นทำให้เธอเริ่มรู้สึกหลงรักเขา เรื่องเผยให้เห็นชายปริศนาคนหนึ่ง เขาคือคนที่โยนระเบิดนั้น และเขาก็กำลังเตรียมระเบิดลูกต่อไป ไวโอเลตพยายามไล่ล่าเมงต่อ แต่ทุกครั้งที่เธอยิงธนูมันก็จะมีระเบิดถูกโยนมาขวางเอาไว้ ระเบิดนั้นทำให้แจ็คกับเมงหนีรอดมาได้ ทั้งสองมานั่งกินไอติมแล้วก็คุยกัน แจ็คได้รู้ว่าเมงยอมแกล้งเป็นแฟนเขา พอเพื่อนบอกว่าพี่สาวจะฆ่าเขาถ้าหาแฟนไม่ได้ แจ็คถึงกับอึ้งไปเลย แต่เขาก็เอออตามไปเพราะมันได้ผล ทางไวโอเลตกับลิลลี่ต่างทำไม่สำเร็จ หน้าที่ตกเป็นของเฮเว่นพี่สาวคนที่สาม เธอนำคลิปจากกล้องวงจรปิดของโรงเรียนมาตัดต่อ เธอทำให้เมงดูเป็นพวกอันธพาลที่ชอบแกล้งคน แต่ก่อนที่วิดีโอนั้นจะถูกอัปโหลด ไฟก็ดับลง มันคือฝีมือของชายปริศนาคนนั้น พอพี่สาวสามคนพลาด หน้าที่เลยตกไปอยู่ที่พี่ใหญ่คนรอง เมโลดี้ เธอท้าเมงให้มาแข่งกีฬา เมงแพ้ให้กับเมโลดี้ในการแข่งจ้องตาและจับปลาทอง เมงกำลังจะแพ้ แจ็คจะต้องถูกพี่สาวควบคุมเหมือนอย่างเดิม แต่ว่าตอนนั้นเอง ซาร่าพี่ใหญ่ของครอบครัวก็โผล่มา เธอท้าให้เมงโยนแข่งลูกเหล็ก ซาร่ามีพลังวิเศษ เธอใช้พลังนั้นทำให้ลูกเหล็กเบา ซาร่ากำลังจะโยนลูกเหล็กนั้น แต่เมงกลับเห็นว่ามันมีสลักบางอย่างตกลงมา เธอรีบเข้าไปทุ่มตัวซาร่า กลายเป็นว่าบอลลูกนั้นคือระเบิด มันจะระเบิดทันทีที่ซาร่าเริ่มปาลูกบอลนั้น ซาร่าถูกเมงช่วยชีวิตเอาไว้ นั่นจึงทำให้เธอเริ่มรู้สึกประทับใจในตัวเมง แจ็ครู้สึกดีใจสุดขีด เขาทำสำเร็จแล้ว ในที่สุดเขาก็จะได้เป็นอิสระจากพวกพี่ๆสักที หลังจากนั้นเมงกับแจ็คก็เริ่มไปเดทกัน ทั้งสองรักและได้กลายมาเป็นคนรักกันจริง ๆ ในวันหนึ่ง ทั้งสองได้ไปเดทกันที่ชายหาด พวกเขาได้ใช้เวลาอย่างมีความสุขร่วมกัน ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดกลับถูกชายปริศนาจับตาดูอยู่ พอเห็นทั้งสองรักกัน ชายปริศนาก็ถึงกับโกรธจนต่อยต้นไม้ เช้าวันต่อมาลิลลี่ทำข้าวเที่ยงมากินกับแจ็ค แต่แจ็คดันเผลอหยิบสลับเอากล่องของลิลลี่ไป และพอลิลลี่เปิดกล่องข้าว มันก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น ลิลลี่ได้รับบาดเจ็บสาหัส โชคดีที่มันเป็นการระเบิดที่ไม่รุนแรง ลิลลี่ก็เลยรอดมาได้ ตอนนั้นเองเมงก็ได้เห็นว่าพี่ๆกับแจ็ครักกันมากขนาดไหน ตั้งแต่เธอเข้ามาทุกคนก็ตกอยู่ในอันตราย เธอคิดว่าตัวเองเป็นสาเหตุของเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้น เมงเลยหลบหน้าแจ็คมาตลอดนับจากวันนั้น แจ็คพยายามจะชวนเธอคุย แต่เมงก็คอยแต่จะหนีเขา วันหนึ่งเกิดพายุขนาดใหญ่ขึ้น แจ็คจำได้ว่าวันนี้เมงลืมเอาร่มมา เธอต้องติดฝนอยู่ที่โรงเรียนแน่ๆ เขาเลยออกไปช่วยเมง เขารีบจนทำร่มปลิวไปอีกคน แจ็คเข้าไปกอดและขอร้องให้เมงกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่เมงกลับบอกว่าเธอกำลังจะย้ายโรงเรียนแล้ว เธอขอร้องให้เขาลืมเรื่องของเธอไปซะ แจ็คเศร้าจนยืนตากฝนอยู่แบบนั้นจนถึงเช้า จู่ๆก็มีใครบางคนโผล่มาจากด้านหลัง เขานึกว่าเป็นเมงเลยเข้าไปกอด แต่มันก็เป็นชายปริศนา เขาใช้ที่ช็อตไฟฟ้าช็อตจนสลบไป วันต่อมางานโรงเรียนได้เริ่มคืน ทุกคนต่างสนุกสนานไปกับงานนั้น พี่ทั้งห้าคนไม่เจอแจ็คมาตั้งแต่เช้า พวกเธอเลยแยกย้ายกันออกตามหาเขาทันใดนั้นเองชายปริศนาก็ขึ้นมาบนเวที แจ็คถูกผูกติดกับจรวดเอาไว้ ชายปริศนาคือคนไร้ตัวตนที่แอบชอบเมง เขาไม่เคยกล้าพอ เลยได้แต่คอยดูแลเธออยู่ห่างๆเขาจัดการผู้ชายทุกคนที่เข้ามาใกล้ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เมงต้องคอยย้ายโรงเรียนอยู่ตลอด เขาโกรธมากที่เธอไปลงเอยกับแจ็ค ชายปริศนาเลยจะส่งแจ็คให้ไปตายที่นอกโลก จรวดถูกปล่อยออกจากฐาน เหล่าพี่สาวเพื่อนๆและเมงตามพยายามช่วยแจ็คอย่างสุดขีด แต่มันกลับไม่เป็นผล แจ็คสารภาพว่าเขารักเมงมากแค่ไหน และจรวดก็ถูกยิงขึ้นไปจนระเบิด หลายวันต่อมาเมงได้นำดอกไม้มาเยี่ยมหลุมศพ แต่แล้วแจ็คก็โผล่มากลายเป็นว่านั้นเป็นหลุมศพของแม่เธอ แจ็ครอดมาได้เพราะดันไปตกที่สระน้ำ ทั้งสองมาเคารพหลุมศพในวันครบรอบการจากไปของแม่ ทั้งสองกลับมารักกันเหมือนอย่างเดิม พี่สาวทั้งห้าคนยอมรับในตัวเธอแล้ว แต่พวกเธอก็ยังคอยตามดูแลแจ็คไม่หยุด เพียงแค่ว่ามีเมงเข้ามาเพิ่มในครอบครัวอีกคน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ